ปิ้งปลาสลิดไงครับพี่น้องสามตัวเป่งๆครับพร้อมจี้หอย จีหอย
มีหอยเด้อ
ลงไปพี่น้องเอ้ยตำหุ้งครับแซ่บๆครับพี่น้องแม่มแดงจึงจึง
สะใจขนาด เด้อพี่น้อง
ไปมานี่พี่น้องเอ้ยนี่ของกันครับกินข้าวปลาเด้อแฟนคลับสมองสบอนครับพี่น้องมานี่
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่
<laughs>
โอ้พี่น้อง
กำลังดังไฟเด้อพี่น้อง
ดังไฟ
สวัสดีจ้าแม่น้องวันศิลป์จ้า
ดังไฟปิ้งปลาจ้ะ ปิ้งปลาตำบักหุ่ง
แกงผักขี้เหล็ก
สวัสดีจ้า ขังไว้ก่อน
ไว้ทะมก ทะมกทะแกงก็จังทะเบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้อยู่นี่
ควนอดเอาอยู่นี่ล่ะ บักหอยเฮาก็สิกี้
เอ้า หอยปังเขาได้ซ้ำนี่ติ
ให้ซ้ำมันละเนี่ย
จ้าแม่น้องไอ้จ้า เด้อพี่น้อง
สุดแดงคือเก่าล่ะพี่น้อง
มากินข้าวกันบ่ได้เปลี่ยนชุดน้ำหมูดอก
<laughs>
ได้มาชุดเดียวมื้อนี้
แม่วันศิลป์เอามาให้ปุ้ยกับแม่วันศิลป์พุ่นละสุดบัดนี้
ชุดเดียวแล้ว แล้วหมดเลย
ญาติละใส่ แม่งอันนั้นตอดแล้วแม่งอีหยังบุพี่น้อง
เปียกเปียก แม่งยังบ่
สามหม่องพุ่น แขน
เปียก
มันเปียกมันจะแม่งอีหยังล่ะพี่น้องอยู่ในหนองในสาพุ่นล่ะ พี่น้อง
สวัสดีครับ
เอาอันนี้ลงไว้กันพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ลงมักไว้เพื่อว่าให้ปลาไหลมาสนยามเฮา
มาอาศัย
มาสามันจังหรือว่ามายกอะสิได้ง่ายกว่าเก่า
ให้มันมาอาศัยอยู่มันจะสิได้
แม่น
หาง่าย
หาเทียนั้นมันตมหลายแหม ยามนั้นมันสิหายาก
ซื้อใดวูมันต้มหลายซื้อพุ่นมื้อใดวูเนาะ
แม่นมันก็เลยเฮ็ดไว้จั่งซี้แล้วมักไว้
ปู ซื้อ
ถ้าปลาไหลมาสนยามนั้นเฮาสิเอาไง ยามเฮาสาก็ได้
สู่คนบ่ได้อีหลีพี่น้อง
โกยเอาโกยเอาแต่กี้
พุ่นน่ะ เครื่องสาแล้วหั่นน่ะ
เจ้า หลายเติบอยู่เด้
เนาะ
แม่น
เบิ่งจั่งซี้เหลือหน่อยๆเด้พี่น้องแต่ว่าไปเบิ่งแต่พุ่นมานี่บักหลาย
ลง
เหลือหลาย
ไปบ่มันน้อยๆน้อยๆเด้เนี่ย
แม่น
ก็สิค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆทำความสะอาดไปเรื่อยๆคือเอาไปเรื่อยๆแล้วก็สิเอา นี่ลงไปเป็นจุดเป็นจุดไปก่อนเพราะว่า ไปถ้าปลาไหลมาอาศัย เพราะว่าทางพุ่นมันตมเลิก แถวนั้นก็สิตมเลิกเนาะเราบ่เห็น
เลิกอยู่ดอก
ก็คิดว่าคันเห็นมีตมเลิกมันสิ บ่ได้ปลาไหลอาศัยปลาไหลนั่นล่ะ
ไป เซามีแฮง เอาปลาไหลไปปิ้งเฮา
ไป เดี๋ยวก็สิไปแล้ว เอาปลาไหลไปปิ้งใส่สวยเฮา
โอเช่ พี่น้อง
นี่บ่ปุ๋ย
โอ้พี่น้องเอ้ยควร
สิได้เป็นคนดังบ่พี่น้อง
เบิ่ง อันนี้ฝานมะฮุ่งพี่น้อง
ฝันมาปะปุ๋ยมีด
โอ้นี่ล่ะของแท้อยู่ไร่อยู่นาเพิ่นบ่ถือสาดอก
<laughs>
แม่นบ่อยู่ในบันโรงแรมบ้านภัตตาคาร
อันเพิ่นบ่อยาก
ออกมาไร่
นี่ล่ะ
นำเฮาเนาะ
มานา
ชีวิต
แม่น
อีสานบ้านเราเนาะ
บ้านๆเรานี่แหละ
ชีวิตบ้านๆมีหยังก็กินอันนั้น
มีหยังก็กินนั่นเฮ็ดไปไร่ไปนา
แม่น
บ่มีช้อนก็เอาใบไม้เด้พี่น้อง
แม่
แม่นได้ทุกอย่าง
ช้อนก็เอาใบไม้สดเอาอันบักหอยจิบจี้ สดเนาะสมัยแต่กี้
แต่กี้มีดบ่มีก็เอาบักหอยฝานหุ่ง
สมัยแต่กี้บักหอยจิบจี้บ้านเราก็หลายเดะ
แม่น
สมัยนี้จักไปไสหมด
โอ้ปานอยู่ในคอนเสิร์ตพี่น้องเอ้ย
ได้หยัง ได้มีดดาบติทางนั้น
ควรอุดเอา
มีดดาบ พี่น้องเอ้ยทางนั้น
เป็นหยังเอามานะ
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยทุ่งไร่ทุ่งนาครับ
นั่งเอาติ นั่งลงติ่มๆบ่เอา
ห่วยอย่าสิว่าจั่งซั้นเด้อ โอ้พายเซ่มาแล้วเว้ย
ได้บ่ฮู้พี่น้อง
โอ้
เฮิมไปฝากมีตู้
เจ้าบาทนี่ก็
50 บาทสอง
แม่มเนี่ย
อยู่เรื่องแมน
พายเซ่เลยพี่น้องเนี่ย
เพิ่น ขายราคาพอฟังเพิ่นว่าขายพี่น้องนี่อยู่ได้กินว่าซั่น
หุงเฮิมย่างดีตัวนี้
คงเฮิมอย่างดี
เอา
อันนี้คงต่ำของแม่นไผ20 บาท
อ๋อเอา บักฮุ่งอิหยังนี่ออสเตรเลียติ
ฮอเลียน
เจ้โอ้ยขอจำผิดกันมาซั่นขอโทษขออภัย
นี่ฮอเลียน
แต่มันออสเตรเลียที่สนุก เอาท่านี้ครับพี่น้องมื้อนี้ ขาปลาเด้อขาปลาหันบ่ขาก็บ่ได้กินครับพี่น้องมื้อนี้ผู้ละไม้ผู้ละมือครับซอยกัน
โอ้ตัวมันเด็กเกวาอยู่พ่อปานนั้นกีฬาสีถึง
โอ้ยไฟแดงเลยนั่น
ปานแม่นอยู่ที่เพิ่นบ่เพิ่น
จัก
แดงไหม
แต่ว่าแม่นหยังแล้ววัยรุ่น
แดงปีศาจแดง
เนี่ย
ปีศาจแดง
อีสานแดงมันงัวทนแล้วครับว่าจังซั่นพอพันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาครับตะเวนส
ปีศาจนี่ยังสิผู้ดีผู้งามปานนี้
ี ค่อยๆลงไปแล้วน้อง 3 โมง 4 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง ได้ยินบ่ล่ะ
มีหยังคือ
ปีศาจนี่ยังสิผู้ดีผู้งามปานนี้
โอ้ย ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้ <laughs>
ของแท้
เอาทางนั้นว่าของแท้ปะนะ
กันนี้คือจะผู้รุ่น
หัวใจกันเลยที
ทางนั้นว่าของแท้หันพลาสติกที่เป็นของปลอมเนาะพี่น้องเอ้ย อุ้ยบรรยากาศคือพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับเมืองหน่อยเมืองหน้าชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากินข้าวปลา
ปลากินกับปลาที
ปลาอีหลีพี่น้องปลาแบบ
โจมปลา
โพ่นคอยละพี่น้องเนี่ย
หากินกับปลาเป็นสันละ
แล้วอีกสองสาครับพี่น้องมื้อนี้ให้น้ำมันบกจักหน่อยก่อนนี่พาพี่น้องครับมาสู่เพื่อเก่าแล้วครับ สาสองสานี่ของผู้ใดก็ไปรุ่น ของแม่แหม่มบ่
แม่นหมดหนองนี่ละ หมดหนองเลยสีสานี่
น้องแม่แม่เมาให้
เอาแม่แหม่มเหมาให้เด้อพี่น้องเอ้ย
น้องนี่น่าจัดให้
แม่แหม่มน้องเลน่าแม่นบ่
แม่น
เอาจัดไปครับก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกรอบหนึงครับพี่น้องมื้อนี้ มากินปิ้งปลาตำบักหุ่งกินข้าวปลานำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแม่แหม่มน้องเลน่าครับสุขุสุขคนแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ เอามาบัดนี้พี่น้องมื้อนี้งวกซ้ายงวกขวาเอาเลี้ยวไปงวกพุ่นออกลูกแล้วตัวพุ่น
เฮ้ย
พุ่นมื้อนั้นมาม่านบักใหญ่นี่มื้อนี้ออกแล้วพุ่น
โอ้ยก็ออกแล้วเนาะ
โอ้ย
9 เดือนกว่าแล้วเด่น
เอา เยี่ยมแล้วพี่น้องเอ้ยกินบักม่วง เพราะต้นบักลำพี่น้อง มาเสียงนกไหม นี่ปิ้งปลาสลิดใหญ่ครับพี่น้อง3ตัวเป่งๆครับพร้อมจี้หอย
จีหอยเด้อพี่น้อง
หอย หอยปรังครับพี่น้องกินหอยแล้วแรงดีเพิ่นว่าเอาห้ามแปรกลับเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อพี่น้อง
แม่ยังคือกินอยู่ผู้เดียวมามับจังซั่น
กินบักม่วง
เอา
<laughs> อยากกินบักส้มบ่ปุ๋ย
แน่สงสัยเด้อพี่น้องเอ้ย กินมักสมขึ้นมาแล้ว
<laughs> เมิดหม่องสิ หาหม่องสิท้องแล้ว
หิวกับข้าวแล้วตอนนี้
เจ้
หาหม่องสิท้องแล้ว
ลงพุงไว้ม่านลูกบ่ได้เด้ติ นี่คือการรอคอย กำข้างปัญญาท่านใจพี่น้องเอ้ยนะหิวข้าวแห้ง
นั่งเฝ้าปิ้งปลา
เอา
ใจพ่ออยากให้มันสุกไปไว้นี่ล่ะ
โอ้ ไว้มันสุกก่อน
หิว
อันนั้นกำลังเฮ็ดหีบครับพี่น้องมัน
บุญก็มันสิ
ปิ้งปลาไหลพี่น้องเอ้ย
ซอยกัน
มีทุกข์อีกครั้งหนึ่ง
คนละไม้คนละมือครับ
ยังสิได้กินเร็ว
บรรยากาศครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเมื่อ
ตกดอกแดดออก
คืนวานนี่ลิ้นมา ลิ้นเขาเดียวเห็ดเฟี้ยงเกิดที่ไหนเว้ยพร้อมผักหวานพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่หรอ
สาวใส่เมื่อวานนี่ไปรุ่นจะไปดึงหูออกแซ่บผักแซ่บเนี่ย แกงเห็ดเฟียงใส่ผักหวานใส่ปลาย่างพร้อมใส่แม่ปิ่งต่างหากแถมไข่อีกน้ำเบ้ย กองโกงโคงน่วงปานไม้ข้านหาปิด
บอกเลยสิ
ก็ไป พี่น้อง
ไม่อย่างผู้หนึ่งคือ
หากเบ็ดมันโกงอยู่บ่
นางเฝ้าผู้หนึ่งคือยัดเข้าใต้หูดังบับบับไปทางนั้น
บักส้มพี่น้อง
เดี๋ยวหาอยู่ว่าสิกินหยังไปนำกันนี่
นั่นแกนบักฮุ่งอย่าคิด
<laughs>
เหงา
นั่นนะ แกนบักฮุ่งในกระตานั่นห้องท้องไว้ซะเกิน อ่ะอัดเข้าไปไว้อัดเถียดอัดเถียดเข้าไป
พ่อหนุนไว้อีกหน่อยพ่อบ่
แมนพอกระเพาะบ่ว่าง
หิวปานใด
เอาปากก็วางให้หมด
หิวเสียเบิดยามหิวมาจังซี่
แมนนี่ใส่ก็ลึดน้ำลายลงหลายซะเกินอ่ะห้องท้องซะเกินว่าซั่น
บางคนว่ากินข้าวบ่แซ่บบ่แซ่บแม่นแล้วเจ้าว่าหิวบ่หิวสาวเอาสาวเอาเนาะมันบ่กินข้าวบ่แซ่บลองสิหิวสิลองเบิ่งเนาะ
หน่วย
นี่เพิ่นอยากกินข้าวแซ่บ
เบิ่งแล้วพี่น้องไปสิว่าบ่แซ่บ
ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจักหน่อยละล่ามือๆมากินนี่บ่ว่ามัน
ใส่
อันนั้นยืนซื่อๆก็ไป
คักอยู่ดิ
ข้อยว่าโลกลัวไปรุ่นมา
แม่นก็บ่ทันว่าหยังเด้ล่ะ
ปลาคอตัวนี้
ว่ามันสิโลกเครื่องหมดเด้เดี๋ยวนี้ในใจเดี๋ยวนี้ปลาคอใหญ่ตัวนี้
พุ่นแล้ว เฮ้ย
กลัวเท่าใดกลัวเก้าขีด
พูดแล้ว
คักแน่พี่น้องเอ้ยสิว่ามาได้ปลาคอสองตัว ที่แรกว่าที่บ่คือเนาะมิดซีรี
ปลาไหลเขาได้หลายเติบอยู่เด้แต่ว่า
ท่านได้เทน้ำออก
มันเที่ยวบ่ได้เพราะมันสิรอดตะไคร่เพราะว่ามันบ่มีตัวใหญ่อีหลีมีแต่พ่องามๆพ่ออ้อมพ่อปิ้ง
แสดงว่าตัวน้อย
พ่อกลางๆก็พ่อกินอยู่
หลอดตาไค
ก็ซ้ำหมูปิ้งนี่ละ
แม่นน้อยก็บ่หิพี่น้องว่าจะได้หลาย
ลูกแม่นี่เสียเบิด
นี่ โอ้โหท่านเด้อนั่น
จะ
บ่ได้กิน
เตี้ยจักละตาลายพี่น้องเอ้ย ปานแนกแม่ครัวพี่น้องขาแต่มีตู้เด้อบ่ได้มาครับ
ค้าขายปลาไหล
เราเห็น เขียดจ้าสิบ่คักปานหยังสิมาเบิ่งเขียดจ้าพี่น้องได้บ่แม่นน้อย
ดูช่องคุณแล้ว
ๆตัวน่ะตาเหลี่ยมเมาๆอยู่พี่น้องเอ้ยได้เขียดอีจ้าอ้อยต้อยปลาน้อยนั่นล่ะบ่แก้มลงไปพี่น้องเอ้ยตำหูครับแซ่บๆครับพี่น้องแม่มแดงจึง
สะใจขนาด เด้อพี่น้อง
โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
ได้แซ่บคักได้แซ่บเนี่ย
โกโก้ครับ น้ำลายแตก
แซ่บ
ซิม
กินนั่นแหละ มาเด้อพี่น้อง
กินไปนี่จี
ไปเบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง ถูกไปคือ
ทุกไปได้ตุเดี๋ยวพอเคี่ยวจังไรกัน
ห่วยคือสิว่าจั่งซั้น ปิ้งปลาไหลครับพี่ไปมานี่พี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันครับกินข้าวปลาเด้อแฟนคลับสมองสบอนครับพี่น้องมานี่จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องมานี่
ได้การที่ดีเลย ได้ก็ต้องได้ล่ะ
นี่บ่ได้เก็บอะไรนี่
มื้อนี้ พี่น้อง
เด้อพี่น้อง
เด้อ FC สุหมองสุบ้านเลยครับกินของกัน แม่แม่น้องเล่นน้ำมื้อนั่นล่ะ กินตำฮุงปิ้งปลาไหลนำทีมงาน
เปิดกล้องเขาจะได้หาคน
เขากล้องเขากล้อง
เป็นหยัง
ขอ
เด้มันเขาธรรมดาเด้
เป็นเอากล้อง
ในผ้าอย่างอันนะ
กล้องเขากล้อง
คือได้กินข้าวกล้อง
เว้ยได้กินตัว
คนดังเนาะ
ของแท้เลย
นึกว่าขายมันแล้ว
ขายหยัง
ข้าวกล้อง ข้าวกล้องไม่ได้กิน
บ่เดี๋ยว
เลี้ยงเหรอ
เอาตัวไปหยัง
คือว่าขายเหมือนเดียว
ไม่บอกแห้งพี่น้องสิ
อ่อนขอบกกล้องไปนะ
เงินข่อยขายเขาเห็นบ่
โอ้ผมยินต่ำกว่าหลายพ่อ
ธรรมชาติล้วนๆ มาเจอเป็นยังไง น้องไก่ยังไง กินจอ
ใส่เด้อล่ะ
แกงอุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์โคครับ
ของแซ่บสุด
แม่งล้างฮอกกี้เล็กใส่หนังงัว ภาพยนตร์นี่มันหนัง โคนี่มันงัว โคขาโคลากัน
กินลืดบ่ทันพี่น้อง
แสดงว่างัวของ
หิวได้
อะไรบอกกัน ก็ มาเด้อพี่น้อง
เกี่ยวมีตู้รายการนี่ดีป่ะ
จิ้มอยู่ตัวจริง ตำหุ่งแซ่บดีเนาะ ตำสูตรโบราณ
เสียงพัดลมธรรมชาตินะพี่น้อง
ท่านกับท่านเด้อพี่น้อง
พัดลมธรรมชาติ หิวจนเอาเข้าปากบ่ทัน
บู แกนหุงหมดหลายยังบ่อยู่อยู่จริง ครับกินก็แซ่บ ออกกำลังกายหน่อย เฮิมบ่
ตอนโซเรา
บ่เฮิมบ่
เอิมอยู่เลยเนี่ย แม่น บักหุ่งแม่นงให้ ปันสลาให้เทิงบักเขือเทศ
พวกเขาผีเราอีน้ำอยู่รถ
ลืม
บ่
มันเขาเพียง
แดกเจ้าน้องบ่ใหญ่ว่าติ
มีหยังเราก็เอิ้นไปเอา กันมีก็บ่เอา
เราเบื่อเราเงินสิ
บ่ เงินบ่เอิ้นจักเที่ย
เราบ่ให้กันนะ
มีผู้อื่นไปเอาเงินคือสิดี
ตัวบักแตงเนี่ยเอิ้น
น้ำหายาก เบิดว่าละ
มาเด้อแม่น้อง
บัดยาม
บักตัวบักแตงก็ดีแล้วล่ะพี่น้อง
บัดยามนั่นน่ะบอกลูกบอกหลานเด้ เพิ่นเด้เงินให้ไปเอา
เป็นยังไงอยู่
เอาลูกๆไว้ไว้งามๆขอบคุณครับพร้อม
ไหวงามๆขึ้นรถไปไป
เบิดว่า
ต้องรถหนึ่งหลายกว่านี้
พาน้องไฟไปยามยาแต่สมัยนั้นดอกแต่น้องไฟน้อยๆไปบ้านเรายุ่ง <coughs> หมู่ซุ่มยาเพิ่นเอาเงินให้น้องหมู่ยาเอาให้ เอาเงินเหรียญ10ให้น้องไฟบ่เด้อครับ ผมน้องไฟมีอยู่ครับ
ก็มันเว้าคือ
พอแล้ว
แท็กนะ
อัน
ผู้ใด
หลายอยู่
เอาเงินให้ 50 บาท
บักละบักหลามีอยู่หลายอยู่บ่หลายอยู่ครับที่พอเอาใส่กระปุกออมสินไว้เต็มเลยพุ่นน่ะ
บ่เอา
โอ้ยสนุก
เพิ่นก็บ่ให้เนาะเจ้าของหลายอยู่
บ่ดอกครับเพิ่น
มีหลายแล้วบ่ต้องเอาดอกปลาติ
พ่อกับแม่กัดเขียวแล้วพ่อตาย
เพิ่นให้ก็เอา
อยากไปยามยานำลุงเนี่ย
เพิ่นบ่ให้ก็บ่เอาแล้วเนาะ
เพราะว่ายาเพิ่นอยู่เชียงคานพุ่นเนาะ
มันมีหยา
เห็นหมู่เขาไปยามยาแซวเจ้าก็อยากเป็นหมู่จังซี่นะ เป็นได้น้อยยามยาจังซี่
น้องแพรก็ยำแต่น้ำลุงรุ่น
แล้วมองมัน
น้องไผก็ยำน้ำลุงรุ่น
หมู่นั้นไปยามบ่ได้ว่าเจ้าของหน่อยของหลายได้กำปั๊บเลยคนนั้น แล้วไปบ้านอื่นบ่สู้บัดนี้โอ้ยสนุก
มัน
อ้ายน้องไก่ยามงามไหมแม่
ของแท้
นั่น
มันก็ยำสมเรียน150ตัวไปยามยาม
เดี๋ยวไปโยนให้เอาพร้อมเขาสัน
แต่ตัวพอตักเอา
ให้เอาพร้อมมาละ
อ่ะแม่น้องไอ้ตัวไรแม่พยายามเอาอ่อนบ่แม่นยาแม่เนาะสนุกแม่พยายามเอา
ยำเดียวเจ้
พยายามแล้วก็เนาะ
จังยังล่ะ
ยกแล้วครับ
มัน
เหมือนยกสิ
แม่นที่พ่อออกแล้วบ่
เอาพี่น้องค่ะ
เอาไหม
เราจะข้ามไป ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับพี่น้องอิสานบ้านดงน้อยครับมื้อนี้พาพี่พาน้องครับมาโจมปลาแต่ว่าได้บักใหญ่ๆเอฟๆครับพี่น้อง2ตัวครับปลาคอใหญ่ทำแขนพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับหลังจากนี้ครับโชคดีความสุขจะเจ็บจะไข้จะจนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยสู้ขุสุขคนครับผมมาคุยพอทำงานเก้ากวัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้า